คนละครึ่งพลัสใหม่ล่าสุดวันที่ 29 ตุลาคม 2568 มี 6 ข้อนี้ได้เงิน 2,000 บาท 2,400 บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ล่าสุดครับตอนนี้นี่คือใหม่ล่าสุดแล้วนะครับจบแล้วสรุปชัดเจนแล้วว่าคนละครึ่งพลัส มาแน่นอน 6 ข้อนี้ผมสรุปให้คุณอย่างชัดเจนนะแล้วคุณทำตาม 6 ข้อนี้รับประกันเลยว่าคุณได้เงิน 2,000 หรือ 2,400 บาทอย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่กำลังต้องการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งคลิปนี้ต้องดูให้จบแล้วทำให้อย่างถูกต้องตลอดทั้งหมดที่ผมได้บอกในตรงนี้นะครับเริ่มต้นไปด่วนเลยครับก็คือข้อที่1ครับคุณจะต้องผ่านคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการในคนละครึ่งพลัส ในเฟสนี้นะครับในรอบนี้เนี่ยมีการกำหนดคุณสมบัติเงื่อนไขมาอย่างชัดเจนนะครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยมีอยู่5ข้อนะโดยคุณต้องผ่านคุณสมบัติทั้ง5ข้อนี้ให้หมดนะครับในส่วนของข้อที่1ผ่านให้ครบครับข้อแรกครับคือคุณจะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทย นะข้อแรกที่คุณต้องผ่าน ข้อที่2ครับจะต้องเป็นคนที่มีอายุตั้งแต่16ปีเต็มขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน ข้อที่3ครับคือ มีบัตรประจำตัวประชาชน นะที่เป็นรุ่นใหม่แบบสมาร์ทการ์ดแล้วก็บัตรประชาชนในปัจจุบันนะครับ ข้อที่4ครับไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลังณวันที่1ตุลาคม2568ก็คือต้องเป็นคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเอง นะ ข้อที่5นะครับก็คือไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการของรัฐครับได้แก่ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งเฟสที่ผ่านมาคุณไม่เคยโดนเรียกเงินคืนตรงนี้เนี่ยรวมถึงโครงการเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันโครงการที่มีการให้ของรัฐที่ผ่านมาทั้งหมด นับทั้งทุกโครงการนะครับว่า คุณเนี่ยเคยโดนยกเลิกหรือเปล่าถ้าคุณ เคยโดนดูดเงินคืนนะครับแล้วก็ ยกเลิก คุณก็จะเรียกได้ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยรัฐก็จะยกเลิกสิทธิ์ของคุณในคนละครึ่งในรอบของคนละครึ่งพลัสตรงนี้ออกไปนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ ล้อเล่นไม่ได้นะครับพลาดทีนึงก็ยาวเลยดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็คือข้อที่5นะครับดังนั้นเนี่ยคุณสมบัติตรงนี้คุณต้องผ่านให้หมดทั้ง5ข้อนี้ถ้าคุณมั่นใจว่าผ่านทั้ง5ข้อนี้ข้อที่1คุณผ่านครับผ่านคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการอย่างแน่นอนครับ ไปต่อครับข้อที่2ก็คือคุณต้องมีแอปเป๋าตังนะ โดยคุณต้องทำการสมัครแอปเป๋าตังยืนยันตนแอปเป๋าตัง สแกนใบหน้าแอปเป๋าตังนะครับให้เรียบร้อยสแกนบัตรประชาชนเรียบร้อยเพื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสนะครับการใช้สิทธิ์เงินในโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยจะใช้ผ่านในแอปเป๋าตังล้วนๆเลยเหมือนระบบเดิมเลยครับ แต่คุณจะต้องไปทำการสมัครและก็ยืนยันตนนะสำหรับใครที่สมัครยืนยันตน อะไรสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนแล้วเนี่ยคุณก็เพียงเข้าระบบ ในเป๋าตังของคุณนะครับ อย่างที่ ตรงนี้คุณต้องจำเบอร์โทรให้ได้เพราะว่าเขาลิงก์กับเบอร์โทรนะครับใส่เบอร์โทรที่คุณใช้ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะสามารถเข้ารหัส ของคุณได้ในแอปเป๋าตังอันเดิมนะครับ เพราะว่าตรงนี้แนะนำว่าต้องเข้าอันเดิมเพราะว่ามีผลโดยตรงนะครับต่อข้อต่อๆไปด้วยที่ผมจะบอกต่อจากนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมีแอปเป๋าตังและยืนยันตนสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสนะสำคัญมากๆหากคุณต้องการจะลงทะเบียนตรงส่วนนี้เนี่ยต้องการจะสมัครยืนยันตนสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนแอปเป๋าตัง พิมพ์บอกมาครับว่าต้องการ สมัครแอปเป๋าตังพิมพ์แบบนี้ก็ได้ผมจะส่งวิธีการสมัครแอปเป๋าตังที่ผมทำล่าสุดเอาไว้ให้ครับคลิปล่าสุดที่ทำเนี่ยละเอียดมากๆนะเป็นการบอกทุกจุดคุณไปกดตามคลิปนั้นเนี่ย รับประกันเลยว่าคุณสามารถที่จะ ได้สิทธิ์ นะครับก็คือสมัครแอปเป๋าตังสำเร็จแน่นอน 100% ครับโอเคไปดูในคลิปนั้นนะหรือพิมพ์บอกมาผมจะส่งคลิปนั้นไปให้โอเคครับนี่ก็คือมีแอปเป๋าตังสมัครยืนยันตนสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนเรียบร้อยเพื่อจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสนะครับ ไปข้อที่3ต่อครับคุณจะต้องลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสในแอปเป๋าตังด้วยนี่คือสิ่งสำคัญมาก การจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสหลังจากคุณผ่าน1 2มาแล้ว ข้อที่3คือคุณต้องลงทะเบียนใน คนละครึ่งพลัสครับซึ่งรัฐ จะมีการเปิดลงทะเบียนครับในวันที่ 20-26 ตุลาคม 68 โดยการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสเนี่ยจะมีสิทธิ์อยู่ประมาณ20ล้านคนนะครับ ประมาณนะครับ20ล้านสิทธิ์ หมายความว่าใครเร็วใครได้นะครับใคร กดด่วนได้ทันก็ทันใครไม่ทันใน20ล้านตรงนี้ก็จะไม่ได้นะครับง่ายๆตรงๆแบบนี้เลยดังนั้น ไม่ใช่คุณเออระเหยครับรอไปทำวันสุดท้ายคือวันที่26ตุลา เดี๋ยวสิทธิ์จะหมดก่อนนะครับคุณจะต้องทำตั้งแต่วันที่20ตุลาเลยนะครับ โดยทำ ตรงนี้เนี่ยก็คือทำตั้งแต่เช้าเลย6โมงเช้านะครับ6โมงเช้า ถึงประมาณรู้สึกจะ5ทุ่มนะครับ นะก็ทำได้แนะนำว่าทำ6โมงเช้า7โมงอะไรเงี้ย8โมงเงี้ยก็ดีทำคนแรกๆครับจะดีที่สุดนะครับทำวันที่20ตุลาเลยเป็นคนแรกๆนะครับ โอเคโดยสำหรับการลงทะเบียนเนี่ยคุณต้องไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับแล้วคุณสมบัติคุณให้ผ่านนะครับ โดยช่องทางลงทะเบียนครับมันก็จะมีการรับสิทธิ์นะครับในส่วนของ2กลุ่มนะครับ การลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังกลุ่มที่1คือกลุ่มผู้ที่เคยเข้าร่วมคนละครึ่ง เฟส5ในปี2565นะครับกลุ่มที่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งเฟส5ในปี2565เนี่ย อันนี้เนี่ยตรวจสอบผลการลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังแต่ก็ต้องไปกดลงทะเบียนเหมือนกันในแอปเป๋าตังนะครับโดยวิธีการกดลงทะเบียนเนี่ย ผมได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้เหมือนกันนะถ้าคุณอยากจะดูคลิปอธิบายวิธีการลงทะเบียนว่าต้องไปกดปุ่มไหนอะไรยังไงบ้าง พิมพ์บอกมาครับว่าต้องการวิธีลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสนะครับผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้กับคุณ นะนี่คือกลุ่มแรก กลุ่มคนเดิมนะครับที่เคยใช้คนละครึ่งเฟส5ตรงนี้เนี่ยขั้นตอนของคุณจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันจะสั้นกว่าระยะของคุณจะสั้นกว่ากลุ่ม ที่เป็นกลุ่มใหม่นะครับคนใหม่เพราะว่าข้อมูลของคุณเนี่ยรัฐเขารู้อยู่แล้วนะครับแต่กลุ่มใหม่เนี่ยรัฐยังไม่มีข้อมูลดังนั้นตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องรีบไปกดและจะเร็วง่ายได้ง่ายกว่าคนอื่นเขานะครับนี่คือกลุ่มที่1ครับ กลุ่มที่2ครับกลุ่มผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งเฟส5นะครับปี2565ก็คือกลุ่มคนใหม่นั่นเอง ใช้อธิบายง่ายๆนะครับกลุ่มคนใหม่ นะกลุ่มคนใหม่เนี่ยคุณ ก็ต้องไปลงทะเบียนนะครับ ให้เรียบร้อยในแอปเป๋าตังค์เมื่อคุณลงทะเบียนเสร็จครับ จะต้องรอผล SMS นะครับประมาณ3วันนะครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับระบบแล้วก็ของรัฐด้วยแล้วก็ระบบของมือถือคุณด้วยนะครับว่ารับข้อความนั้นเปิดรับข้อความไว้ตลอด นะเพื่อพอรับข้อความเสร็จปุ๊บเนี่ยว่าคุณลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับว่าคุณจะผ่านเหมือนกันแต่ตรงนี้ข้อสำคัญคือ ตรงนี้จะมีเรื่องของการกรอกข้อมูลนะครับเพราะว่า3วันเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนั้นเนี่ยการกรอกข้อมูลของคุณต้องกรอกให้ถูกต้องตอนลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลข้อมูลต่างๆนะครับ เขียนให้มันตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับให้ตรงทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะรหัสบัตรประชาชนนู่นนี่นั่นที่คุณต้องใส่ให้ถูกต้องเพราะว่าถ้าคุณใส่ผิดเนี่ย เดี๋ยวเขาจะบอกว่าใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องแล้วครับแล้ว3วันตรงนั้นที่คุณรอเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งกดใหม่แล้วไม่รู้กดใหม่ตอนนั้นสิทธิ์จะมีอยู่หรือเหลืออยู่หรือเปล่านะครับนี่คือข้อที่2ครับกลุ่มผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มคนใหม่นะครับต้องไปลงทะเบียนในแอปเป๋าตังเหมือนกันครับวิธีการลงทะเบียนถ้าคนใหม่คนเก่าผมได้ทำคลิปอธิบายไว้หมดแล้วนะครับสามารถไปดูในคลิป คุณพิมพ์บอกมาว่าต้องการลงทะเบียนนะครับจะพิมพ์ย้ำจะพิมพ์เฉพาะมาก็ได้นะต้องการลงทะเบียนนะครับสำหรับคนใหม่ ต้องการลงทะเบียนนะครับสำหรับคนเก่าคนเดิมในเฟส5นะครับพิมพ์มา แต่ในคลิปนั้นเนี่ยอธิบายทั้ง2เฟสเลยคุณก็ไปดูในคลิปนั้นนะครับ นะหรือจะไปเลื่อนดูในช่องก็ได้นะกดชื่อแล้วก็ไปดูแต่ถ้าหาไม่เจอเนี่ยก็พิมพ์บอกมาว่าต้องการลงทะเบียนคนละครึ่ง ใน คนละครึ่งพลัสตรงนี้นะครับผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้คุณโอเคครับนี่คือข้อที่ ตรงนี้ก็คือข้อที่3ครับลงทะเบียนคนละครึ่งพลัส ในแอปเป๋าตังแล้วผ่านนะครับได้สถานะผ่านในวันที่ 20-26 ตุลาคม 68 นะครับ อันที่4นะครับผมใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ย กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการครับสามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาเลยผมถึงต้องทำคลิปนี้ว่าเป็น 29 ตุลา 68 นะครับคุณจะสามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นะครับนั้น 29 ตุลา 2568 31 ธันวาคม 2568 เนี่ย เวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะครับโดยชำระผ่าน G Wallet ก็คือคุณต้องเติมเงิน G Wallet เข้าไปนะครับวิธีการเติมเงิน G Wallet ผมมีทำคลิปอธิบายไว้เหมือนกันนะครับถ้าคุณอยากรู้พิมพ์บอกมาครับต้องการวิธีเติมเงิน G Wallet ผมจะส่งไปให้นะครับผมเคยทำเอาไว้แล้ววิธีการยังคงง่ายเหมือนเดิมนะครับก็ไปทำตามตรงนั้นได้ โดยการเริ่มใช้จ่ายเนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2568 ถึง 31 ธันวาคม 2568 นะครับเวลา 6 โมงถึง 5 ทุ่มของทุกวันนะครับ นี่คือข้อที่4ครับข้อนี้ง่ายๆนะเป็นการ เน้นย้ำแล้วก็บอกกับทุกท่าน ข้อที่5ครับเงื่อนไขการใช้สิทธิ์สำหรับประชาชนเนี่ยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ครับโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยใช้สิทธิ์ครั้งแรกครับต้องใช้ครั้งแรกนะครับภายในวันที่11พฤศจิกายน2568ก่อนเวลา5ทุ่มด้วย เพื่อไม่ให้โดนตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นทุกครั้งที่มีการโครงการคนละครึ่งเนี่ยเขาจะคัดกรองครับคนที่ ใช้จริงอยากใช้จริงคนที่ใช้จริงเนี่ย คือเมื่อคุณได้สิทธิ์ปุ๊บ รัฐกำหนดเอาไว้ว่าตั้งแต่29ตุลาเนี่ยจนถึง11พฤศจิกายนคุณต้องไปสแกนจ่ายครั้งแรกครับสแกนซื้ออะไรก็ได้นะครับสักอย่างครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการบอกกับรัฐว่าคุณเนี่ยต้องการเป็นการย้ำอีกทีครับว่าคุณต้องการจะใช้คนละครึ่งพลัสแต่ถ้าคุณไม่ใช้ภายใน11พฤศจิกายนครับสิทธิ์คุณจะโดนตัดออกไปเลยแล้วเนี่ย ไปหาเงินมาเติมก่อนนะครับแล้วก็ทยอยใช้นะครับใช้สักครั้งหนึ่งเพื่อให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยต้องการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสแน่นอนนะครับไม่ได้คนที่กดผิดหรืออะไรอย่างนี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนใจไม่อยากใช้ก็ปล่อยไป พอเลย11พฤศจิกายนเขาจะตัดสิทธิ์ของคุณนะครับตอน5ทุ่มนะเขาจะตัดสิทธิ์ของคุณไป เนี่ย5ทุ่ม1นาทีก็ตัดสิทธิ์ของคุณไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้โดนตัดสิทธิ์คุณต้องใช้ครั้งแรกนะครับ ภายใน ตรงนี้นะครับโอเคนี่คือข้อที่5ครับ ข้อที่6ครับสิทธิ์ที่คุณได้รับเนี่ยจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะกลุ่มที่1เนี่ยคือได้ 2,400 บาทสำหรับ คนที่เป็นคนที่ยื่นแบบภาษีนะครับคนที่ยื่นภาษีเป็นประจำเนี่ยตลอดโครงการคุณจะได้รับ 2,400 บาทโดยตั้งแต่วันที่29ตุลาถึง31ธันวาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตามนี้ แล้วก็กลุ่มที่2ครับจะได้จำนวน 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทต่อคน ตลอดโครงการนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีการยื่นแบบภาษี คนยื่นภาษี 2,400 คนไม่ยื่นภาษีได้ 2,000 บาทนะครับตลอดโครงการ ใช้สิทธิ์เนี่ยไม่เกิน200 บาทต่อคนต่อวันนะครับหมายความว่า limit ที่คุณใช้ได้ ในการสแกนนะครับก็คือเจ้าเงิน 2,000 เนี่ย ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยมันคือเงินใช้ไม่เกิน200นะครับก็คือของเงินตรงยอดตรงนี้ 2,000 กับ 2,400 หมายความว่าถ้าหากว่าคุณ มี 2,000 ใช่ไหมถ้าคุณต้องการจะใช้ limit นะครับก็เอา 2,000 หาร 200 จะเท่ากับ 10 เท่ากับว่า 10 วันคุณจะใช้หมดนะครับแล้วก็ 2,400 เนี่ย เอามาหาร 200 เท่ากับ 12 นะครับวันคุณจะ ใช้หมด นะครับอันนี้กรณีที่คุณใช้เต็ม max ทุกๆวันนะครับ โดยสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเงินคุณหมดนะครับถ้าบางวันคุณใช้100นะ แต่อย่าลืมนะครับว่าเงินตรงนี้เนี่ย คือใช้200 limit ต่อวันแต่มันต้องมีเงินคุณนะครับ ต้องมีเงินคุณอีก 2,000 ด้วย บวกเงินคุณ 2,000 นะครับตรงนี้ก็ต้องบวกเงินคุณ 2,400 บาท ต้องเติมเข้าไปในแอปเป๋าตัง G Wallet นั่นเอง นะครับและคุณถึงจะใช้เงินตรงนี้ได้หมดเพราะว่ามันคือโครงการคนละครึ่งทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายจะต้องมีเงินคุณครึ่งหนึ่งครับอย่าง200เนี่ยคุณสามารถซื้อของได้มูลค่า400 บาทโดยมีเงินคุณ200เงินรัฐ200 บาทนะครับต่อวันนั่นเอง นะโอเคครับนี่ก็คือ ตามนี้นะครับโดย ถ้าจะให้พูดนะครับแสดงว่าคุณจะสามารถซื้อของได้ตรงนี้เนี่ยคือ 4,800 กลุ่ม1นะครับแล้วตรงนี้คือ 4,000 เพราะว่ามีเงินคุณเนี่ย 2,000 เงินมีเงินรัฐ 2,000 นะครับ มันจะเป็นอย่างนั้น นะ โอเคนี่คือข้อที่6ครับสิทธิรับจะเป็นไปตามนี้เลยนะครับแล้วคุณสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่29 ตุลาคม 2568ครับถึง31 ธันวาคม 2568 เวลา 6 โมงถึง 5 ทุ่มของทุกวันแต่คุณต้องผ่านต้องมีตาม6ข้อที่ผมบอกในคลิปนี้6ข้อเนี่ยบอกครบละเอียดจบครบหมดถ้าคุณผ่านทุกอัน สบายใจได้ครับคุณได้ใช้ยาวๆไปเลยครับตั้งแต่29 ตุลาคม 68 ไปถึง31 ธันวาคม 68 อย่างแน่นอนใช้จนกว่าเงินจะหมดนะครับถ้าคุณได้ 2,000 เป็นผู้ไม่ยื่นภาษีไม่อยู่ในระบบภาษีก็ได้ 2,000 นะครับถ้าคุณได้ 2,400 เป็นผู้ที่ยื่นระบบภาษีก็จะได้ 2,400 บาทใช้ยาวๆไปจนตั้งแต่วันที่9 ตุลาคม 68 ถึง31 ธันวาคม 68 นะครับแต่ก็ต้องใช้จ่ายก่อนวันที่ 11 นะเมื่อกี้ที่บอกในคลิปในข้อนั้นนะครับ ก็คือต้องใช้จ่ายก่อน วันที่ 11 พฤศจิกายน 68 ก่อนเวลา 5 ทุ่มด้วยนะครับถึงจะได้ใช้ยาวๆนะโอเค นี่ก็คือมาฝากกับทุกท่านอยากจะให้สอนในข้อมูลตรงส่วนไหนครับของโครงการคนละครึ่งเนี่ยในแอปเป๋าตังหรือในอะไรต่างๆสงสัยในขั้นตอนอะไรพิมพ์มาสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม